เรือนแพ
เฮ้ยไอ้แก้ว นี่เองไม่ได้บอกข้าเลย ว่าเองเอาชุดมาจากไหน
เอาเถอะนะเอ็งอย่ารู้เลย ไม่รู้สักเรื่องไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แม่รักใครชอบใครให้ลูกโป่งก็ได้เลยหนึ่งลูกโป่ง ต่อหนึ่งคะแนนนักร้องคนไหนที่มีลูกโป่งเยอะที่สุดถือว่าเป็นผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ไปเลย
คนสวย หมายเลขห้าสิบสามเสียงหวานจับใจนะจ๊ะ
นักร้องที่เข้าประกวดท่านต่อไปได้แก่หมายเลข ห้าสิบสาม วันนี้เขาจะมาร้องเพลง รอยรักรอยเล็บครับ
ไอ้รินจะร้องแล้ว เอ็งมีลูกโป่งให้มันหรือยัง มัวแต่สงสัยเรื่องชุดอยู่นั่นแหละ
รอยเล็บเหน็บเนื้อเจ็บปวดเหลือใจแค้นใดกันเจ้า หยิกเอาหยิกเอาเฝ้าแต่แสนงอนอ่อนใจ ตั้งหน้าหยิกย้ำช้ำไปหมดแล้วเป็นแนวน้อยใหญ่ เคืองพี่เรื่องไรฉันไหนมานา
เฮ้ย ไอ้รินมันหล่อจริงว่ะ
รอยรักฝากรถหมดจดมีจางน้องนางเคยให้
เอ้า หล่อเว้ย
พี่วอนอ่อนใจเหตุใดน้องจึง ปึงชา เคลียบแคลงแสงเส เกเรอีกหรือ ดิ้นดื้อสัญญา ก็ไหนเคยว่าไม่คืนขาดใจ พี่หรือถนอมจะหอมสักครั้ง ก็ยังวอนเจ้า จูเพียงแผ่วเบากลัวน้องมองไม่ จะเกาะจะกุมอุ้มนิ้วเพียงฉี
เฮ้ย ครับพี่
และมีทำไม
ไอ้นั่นน่ะมัน มันเพื่อนเองเหรอวะ
แง่งอนอันใดขวัญใจจึงน่างอ
เป็นไง ลูกคอใส่กิ้งเลยพี่
รอยเล็บเหน็บรักติดปากฝังแนวเหมือนรอย
ท่ามาเยอะเลย
เฮ้ย
แมวข่วน พี่ครางพี่ครวญแต่นวลน้องยัง
แล้วทำไม ชุดเพื่อนเองเนี่ย มันถึงเหมือนกับของน้องชายข้าเลยวะ
ไม่
จะไปรู้ได้ไงอะพี่ ไป เฮ้ย ไอ้แก้ว
พี่เสือ พี่เสือพี่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เฮ้ยไอ้นม
หอมสัก
แล้ว
ช่วยด้วยพี่
ครั้ง
แล้วชุดเองอะ
ก็ยังวอนเจ้า
พี่อะ
จูเพียงแผ่วเบากลัวน้องมอง
ไอ้นั่นอะขโมยชุดของฉันไป อะ จัดการเลยพี่
จะกุม
เอ็ง เอ็งกล้ามีเรื่องกับไอ้เสือบางน้ำเปรี้ยววะ
ไป
เอ็งเจอดีแน่
ขวัญใจ
ไป จัดการมาเลยพี่
ใจเย็นนะพี่
รอยเล็บ
ใจเย็นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
แก้วอย่ามีเรื่องเลยไป
ฟังกู เฮ้ย
ไอ้เจนกลัวมึงหนีไปไง
ที่เอ็งยังไม่ฟังข้าเลย
ไอ้นบลุย
ลุยเลยพี่
เออ
ได้
เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย
เธอหอมสักครั้ง
ไอ้ลินเอ็งลงมาทำไมทำไมไม่ขึ้นมาร้องเพลง
ไอ้นี่เมียตีเองพวกเองมีเรื่องให้ข้าร้องเพลงได้ไงวะ
เฮ้ย
เอามาดิ เอามาดิ อะไรอะไร เข้ามาดิ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
ไปดิ ไปดิ ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นบลุย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 แกระวัง เฮ้ยมึง เฮ้ย ไอ้เจน ไอ้เจน
เฮ้ยไอ้เจน
ไอ้เจน ไอ้เจน
ไอ้เจน เฮ้ยไปนะเว้ย
ไปลบไปลบไปลบลบ
ไอ้เจน
ลบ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  ไอ้เจนเฮ้ยตำรวจ
ไอ้เจน
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาหนีแล้วไอ้นกหนีแล้วตำรวจมาไว้
เจน
มึงตาย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึง เอ้ยไปไป
ไอ้แก้วอย่า
ไปไป
ทางนู้นนะครับ ไอ้แก้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจนเอ็งไหวหรือเปล่าวะ
เฮ้ย เร็วเร็ว
ไป ไปไปไป
ไอ้หยุดไอ้ตำรวจหยุดหยุด นั่งลง นั่งลง นั่งลง
คุณตำรวจเพื่อนผมโดนยิง เพื่อนผมโดนยิง พาไปโรงพยาบาลก่อนคุณตำรวจ
เงียบ
เพื่อนผมโดน
เงียบนะ ลุกไปลุกไป
ไปลุกไป
เฮ้ย พวกเองสามคนตื่นได้แล้ว มีคนมาประกันตัวแล้ว
หลวงพ่อ เองเตรียมคำแก้ตัวดีๆเลยนะ หลวงพ่อบนหูแฉะแน่ๆ
เอาออกมา
แล้วหลวงพ่อเหรอครับ พ่อ
ลุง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 ไอ้เจไม่เกี่ยวนะครับ ไป กำลังจะเป็นตำรวจ แต่กลับทำตัวแล้วเหมือนโจร เอ็งเป็นลูกตำรวจแท้ๆแต่กลับยังมาก่อเรื่อง แล้วข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เอ็งตอบข้ามาสิ ทำไมเอ็งถึงได้เลี้ยวอย่างนี้เลี้ยวอย่างนี้เลี้ยวอย่างนี้
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วลุงพอแล้วพอแล้วลุง ไอ้เจนไม่เกี่ยวครับฉันเป็นคนทำเอง
ใช่ลุงฉันเองเป็นคนชวนไปเที่ยว
เฮ้ย ถ้ามันรักดีจริงๆ มันคงไม่ทำเรื่องระยำอย่างนี้หรอก
ลุงลุงลุง
ไอ้แก้วไอ้ลิง ไป เพราะข้าไม่ได้มีเวลาสั่งสอนเองใช่ไหม ไม่มีเวลาเลี้ยงดูเองใช่ไหม เองถึงได้แล้วอย่างนี้ ไม่เคยเชื่อฟังข้าเลย
พ่อ ฉันขอโทษ ฉันสัญญาว่า ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ทำให้พ่อเสียใจอีก
ถ้าเองยังขืนทำเรื่องชั่วๆแบบนี้อีกครั้งเดียวนะ เองไม่ต้องมาเรียกข้าว่าพ่อ ไป ไปเก็บข้าวเก็บของ ข้าจะส่งเองไปกรุงเทพ เพื่อรอวันเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ไป